ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ใน channel โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านนะครับใน อี พี แล้วก็ในคอนเทนต์นี้นะครับเรามาชมการดริปกาแฟนะครับจากผู้เชี่ยวชาญและก็เป็นแชมป์ลาเต้ในปี สองพันสิบหก นะครับอาจารย์ก่อสวัสดิ์จันทนานะครับซึ่งจะมาเปิดตัวนะครับกาแฟสูตรของอาจารย์สวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นกาแฟสูตรบ้านร่มเย็นเป็น Dry process จากจังหวัดเชียงรายนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับทุกท่าน ช่วงจังหวะที่เวลาเรารอกาแฟถ้วยนี้นะครับของสูตรบ้านร่มเย็นนะครับจากอาจารย์ก่อสวัสดิ์จันทนานะครับซึ่งผมก็ได้รับรู้เลยว่ากาแฟถ้วยนี้มีความพิเศษมากเพราะว่ากลิ่นมีความละเมียดละมุนเป็นอย่างมากเลยครับคุณผู้ชมถ้าเกิดใน อี พี นี้ส่งกลิ่นได้ก็อยากจะให้ทุกท่านได้รับกลิ่นนี้เช่นกันครับผม ต้องขอขอบคุณนะครับ ต้นแบบแคมป์คาเฟ่ด้วยนะครับ ร้านกาแฟที่ถือว่าเก๋มากนะครับ แล้วก็งาน Coffee Mania นะครับณห้างซีคอนสแควร์นะครับที่ลานน้ำพุชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ทุกท่านยังมีเวลานะครับในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับธันวาคมที่จะมาเยี่ยมชมในงานนี้นะครับ
แบบ เปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆ แต่กินไปสักพักจะเริ่มหวานครับจะเริ่มหวานจากน้ำของเรา หวาน